เศรษฐี 4.0 วันนี้นะคะ พาไปดูธุรกิจของคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่เขาบอกว่านำแว่นตาภายใต้ชื่อว่า Glazziq ค่ะ มีทั้งคุณภาพทั้งดีไซน์ที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใคร ขายทางออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูความพิเศษของแว่นตานี้สักหน่อยค่ะ ในช่วงเศรษฐี 4.0 ค่ะ
ในยุคที่ประเทศไทยเข้าสู่โมเดลไทยแลนด์ 4.0 นะคะ เราต้องเติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการที่จะขายสินค้าหรือให้บริการอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ ถ้าพึ่งเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็จะสามารถเพิ่มยอดขายได้มาก อย่างธุรกิจสตาร์ทอัพวันนี้ที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักค่ะ ก็คือ Glazziq นะคะ Glazziq ก็คือ Glass แว่นเนี่ยแหละค่ะ Glasses GLA แต่เขาสะกดด้วย ZZIQ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือธุรกิจที่เขาขายแว่นผ่านทางช่องทางออนไลน์ คือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะทดลองแว่นได้โดยไม่ต้องไปที่ร้าน ปกติเราก็จะต้องเข้าร้านไปเพื่อที่จะไปลองแว่นหน้าร้านใช่ไหมคะ หยิบอันนั้นหยิบอันนี้ขึ้นมา ลองอยู่นานไม่ชอบก็วางลองอันใหม่เข้าร้านนู้นร้านนี้ ตอนนี้มันง่ายกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมอยู่แค่ที่บ้าน แว่นจะส่งมาถึงที่คุณผู้ชมก็หยิบขึ้นมา สวมใส่ลองถูกใจสั่งซื้อจบเลยนะคะ ส่วนตัวอย่างของแว่นก็สามารถที่จะไปฝากคืนได้ ตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณผู้ชมง่ายใช่ไหมคะ แต่สมมติว่าถ้าอยากจะไปลองที่ร้านเขาก็มีร้านให้เหมือนกันนะคะ ร้านเขาเป็นสไตล์น่ารักน่ารักเป็นแบบร้านกาแฟด้วยนะคะ บรรยากาศสบายๆทีเดียวแต่มาพูดถึงในส่วนของธุรกิจที่เขาส่งมาให้คุณผู้ชมลองที่บ้านกันก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาทำให้การซื้อแว่นง่ายแล้วก็สนุกกว่าเดิม โดยแว่นตาของ Glazziq ก็จะเป็นแว่นที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ผลิตตรงจากโรงงานไม่ผ่านคนกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบหรือว่าเลนส์ก็เลยทำให้ได้คุณภาพดีไซน์ราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูแว่นตาได้ง่ายๆนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ Glazziq เขา แล้วก็ดูภาพช่วยประกอบการตัดสินใจ แล้วก็สามารถใช้ระบบของทางร้านเพื่อหาสไตล์แว่นที่ต้องการได้ด้วย แว่นแต่ละรุ่นก็จะมีรายละเอียดพร้อมกับโมเดล ที่เป็นรูปแบบแว่นให้เห็นทั้ง 180 องศาเลยนะคะ เพื่อจะได้ค้นหาแว่นที่ชอบได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ไม่กี่คลิกทีนี้พออยากจะซื้อแว่นก็สามารถเข้าไปเลือกชมรุ่นต่างๆ ได้ ถูกใจชอบรุ่นไหนแล้ว สั่งไปลองที่บ้านเลยค่ะ เขาใช้วิธีสั่งผ่าน Home Try On Service นะคะ ที่ตรงนี้ทางร้านจะจัดส่งแว่นไปให้ลองใน 3 วัน ลองเลยค่ะ เอาไปให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวช่วยตัดสินใจก็ได้ ไม่ต้องแห่กันไปที่ร้านนะคะ เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่คุณแฟน หรือว่าคุณเพื่อนเนี่ยไปช่วยกันตัดสินใจที่ร้านลองกันที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้พอลองเสร็จก็สามารถไปคืนได้ที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทุกสาขา หลังจากลองแว่นจนเจอรุ่นที่ถูกใจแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็เดินไปวัดสายตาฟรีๆที่ร้าน partner ของ Glazziq เขาค่ะ เขาก็มีร้านหอแว่นแล้วก็ Better Vision นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเป็น partner ของ Glazziq อยู่ โดยแจ้งแค่ว่าเป็นลูกค้าของ Glazziq ให้เบอร์โทรศัพท์ สั่งซื้อจากนั้นร้านจะส่งแว่นตาให้ถึงมือภายใน 5-10 วันทำการ ทีนี้ใครอยากจะไปเลือกที่ร้านก็ได้เหมือนกันอย่างที่หยกบอกไปบรรยากาศร้านโชว์รูมของ Glazziq นี่น่ารักนะคะ คือเขาตั้งเป็นคอนเซปต์ที่อยู่ในร้านกาแฟในเมือง เพื่อให้ลูกค้าสามารถจิบกาแฟไปลองแว่นไปได้ บรรยากาศไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องโดนกดดันนะคะ โชว์รูมของ Glazziq ตอนนี้มี 2 ที่ค่ะ คือที่ Printa Cafe ตรงสีลมหลังวัดแขก แล้วก็ที่คาซาลาแปงนะคะ ตรงสาขาเมเจอร์เอกมัย ใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปนะคะ จะไปจิบกาแฟแล้วมาเล่าให้หยกฟังก็ได้ว่ากาแฟเขาอร่อยหรือเปล่า แว่นตาสวยไหมนะคะ เดี๋ยวหยกว่าหยกจะไปหาแว่นกันแดดสักอันหนึ่ง ยังไงไปเจอกันที่ร้านได้นะคะ ถ้ามีโอกาส ตรงนี้เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีการทำงานทำอาชีพ เพื่อที่จะเพิ่มยอดขายใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ แล้วอาจจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบ Glazziq ครั้งหน้าอยู่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยี นวัตกรรมอะไรที่จะทำให้เติบโตกันแบบก้าวกระโดดได้ ติดตามกันในเศรษฐี 4.0 ค่ะ